โอเคมา โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับผมเอกธนกรวงปัญญาครับ Content Creator ของ The Standard ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรายังเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ผมและทีมงานมาอยู่ที่ เยาวราชนะครับคุณผู้ชมเรานั่งอยู่ในร้านที่นี่นะครับซึ่งเป็นร้านหนึ่งที่เป็นของผู้ประกอบการที่อยู่ในย่านเยาวราชนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้ไปนะครับตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งนะครับสักเวลาประมาณ 3 ทุ่มมาตรการในการที่จะต้อง take away พูดง่ายๆก็คือห้ามนั่งรับประทานอาหารที่ร้านไม่ว่าพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ในกรุงเทพมหานครนั้นก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการนี้นะครับเยาวราชถ้าคุณผู้ชมเคยมาเที่ยวมาเดินจับจ่ายมาซื้ออาหารหรือมาพบปะกันที่นี่ก็จะเห็นบรรยากาศความวุ่นวายผมใช้คำนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นมาโดยตลอดแล้วก็เผชิญกับสถานการณ์โควิดมาแล้วรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ระบาดรอบใหม่แล้วก็ต้องเจอกับมาตรการที่อาจจะมีผลกระทบในเชิงธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมเลยมาพูดคุยกับคุณสมชัยกวางทองพาณิชย์นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกว่าเจกสมชัยแล้วกันนะครับขออนุญาตเรียกแบบนี้ง่ายๆนะครับเราก็คุยกันแบบต้องมี
ได้ครับได้ครับ ครับผม
social distancing นิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญก็คือใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็เป็นการปฏิบัติตามมาตรการที่เขาบอกเสียงอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้อยู่นะครับว่าอยากจะรู้บรรยากาศหรืออยากจะทราบว่าคนเยาวราชเป็นยังไงให้กำลังใจอะไรกันได้นะครับคุยกับเจกสมชัยนิดนึงครับ
ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยเจกหลังจากที่มีการระบาดเนาะแล้วก็มีการควบคุมได้
ครับ
ชีวิตก็เริ่มกลับมาปกติ
ครับ
เยาวราชก็กลับมาคึกครื้นมีนักท่องเที่ยวมีคนมาจับจ่ายซื้อของมากขึ้นแต่วันนี้เจอรอบใหม่อีกอยากให้เจกช่วยเล่าหรือฉายภาพบรรยากาศเวลานั้นให้ฟังนะครับ
ถ้า จะให้เทียบกับครั้งที่แล้วอะนะครับก็บอกว่าครั้งนี้คงไม่รุนแรงตอนเนี้ยผลที่เห็นอยู่เนี้ยยังไม่เท่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเงียบหมดเลยนะครับทั้งปิดด้วยทั้งมีเคอร์ฟิวด้วย
ครับ อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยเงียบไปแต่ความเงียบได้ดูมันรุนแรงขึ้นถ้าเทียบจริงๆแล้วอะนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยมันเพิ่งผ่านเยาวราชช่วงที่พีคมา
อืม
เยาวราชเนี่ยไม่เคยรุ่งเรืองอย่างนี้มาก่อนพอรถไฟฟ้าเข้ามาถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่เนี่ย
อืม
มันแน่นมากแล้วก็เยาวราชเปลี่ยนแปลงจนแทบจะไม่ใช่เยาวราชของผมเลยต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ โอ้
นะครับ
ต้องบอกว่าเจกเป็นคนเยาวราช
ครับเป็นคนในท้องที่แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงมาตลอดครั้งที่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพีคที่แบบไม่เคยเห็นเยาวราชเป็นอย่างนี้มาก่อน
ครับ อืม
แล้วก็เงียบ ไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับ อืม
มาครั้งนี้ดูจากสภาพปัจจุบันตอนนี้ที่นี่มีประกาศแล้วหรือว่ามีการระบาดมาแล้วเนี่ย
ครับ
ดูความสงบเงียบอะไรหรือว่าความตื่นตระหนกเนี่ย
อืม
ก็ดูแล้วยังไม่เท่าครั้งที่แล้วครับนะครับ
ครับ มีคนบอกว่าวันนี้หลายเพจหลายสำนักข่าวมาที่เยาวราชนะครับเจกก็หลายคนก็มาช่วยมาดูสถานการณ์
อ๋อครับ ครับ
มาส่งกำลังใจให้กันเวลานี้นะครับ The Standard ก็เป็นอีกสำนักข่าวหนึ่งที่มาเกาะติดเวลานี้เมื่อกี้เจกเล่าบอกว่ามันค่อนข้างจะ วิกฤตอยู่เหมือนกันแล้วก็กลับมาหลังจากที่มีการระบาดทีนี้
ครับ ครับ
รอบนี้เจกถ้าเกิดว่าห้ามนั่งกินที่ร้านหรือว่าไอ้วิธีการในการปฏิบัติของรัฐที่พยายามจะควบคุมมาตรการโรคเหล่านี้เจกมองไงบ้าง
อ๋อ จริงๆแล้วมันก็หนักนะครับตอนคุณต้องดูผู้ประกอบการด้วยนะครับแล้วก็ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถามว่าเราเพราะอยู่ใกล้อาจจะไม่เดือดร้อนเพราะผมอยู่กินที่บ้านได้อะเนาะแต่ถ้ามาออกมาข้างนอกจริงๆอะครับมันหนัก
อืม อืม
นะครับแล้วก็การเลิกกับผมโอเคเลิกเวลานี้ผมยังพอรับได้แต่ว่าการกำหนดสิครับการบอกทิศทางจริงๆสิ
อืม อืม
ที่เราน่าจะ ผมอยากจะบอกว่าเราน่าจะมีมาตรการที่ชัดเจนกว่านี้เพราะว่าอ่ะคุณจะให้เขาเปิดแล้วนั่งยังไงเราเคยมีต้องลบกันไหมเรามี distance แค่ไหนบางครั้งมาครอบครัวเดียวกันนั่งมีกระจกกันแล้วถ้าริมถนนอย่างนี้ล่ะเราจะมีโอกาสทำอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อืม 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 ครับ อืม
นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งครับนะครับส่วนเยาวราชจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือ ผู้ประกอบการที่นี่นะครับหรือว่าหลายๆที่ก็ตามเนี่ยมีการปรับตัวเยอะมากนะครับสังเกตดูก็คือเดี๋ยวนี้หาที่นั่งกินหรือว่าอาหารการกินต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
หลายอย่างก็ปรับรูปแบบละที่คุณเช็คเอาไว้ได้เอากลับบ้านได้นะครับรูปแบบนี้ก็จะเห็นภาพตรงนี้ชัดเจนขึ้น
ครับ อืม หมายความว่าผู้ประกอบการเองพ่อค้าแม่ขายคนในชุมชนพูดกันแบบนี้ก็เริ่มเข้าใจหรือว่ามีการปรับตัวมาตั้งแต่
มีการปรับตัวมาตั้งแต่แรกแล้วครับนะครับ
ตอนระบาดรอบแรก แต่พอเจอรอบนี้เจกมองว่า วิธีการจัดการหรือ ความหนักหนาสาหัสแบบที่เจกอธิบายเมื่อกี้ว่ามันหนักแน่ๆเนี่ยถ้าให้ฉายภาพแบบเห็นภาพเลยนะเจกเยาวราชรอบใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงหรือว่าชีวิตบางคนมันจะเปลี่ยนไปยังไง
คง ไม่กล้าให้ความเห็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันถามว่าจริงๆแล้วมันครั้งที่สองถามว่าความรู้สึกมันจะกลัวเหมือนครั้งแรกไหมก็
เออเออเออ อืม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 
อาจจะไม่เท่าครั้งแรกนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนชวนผมมานี่ผมคงไม่มาแล้วคงจะแอบอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ อืม
ประเด็นอย่างหนึ่งผมคิดว่าเราไม่ได้ข้อมูลเพียงพอว่าเราควรจะมีระยะห่างกันแค่ไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่า เวลาไหนนะครับที่เหมาะสมนะครับอะไรพวกนี้ผมว่าเราน้อยและอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวเยาวราชเนี่ยสถานที่อะครับทุกที่เรื่องอาหารการกินเนี่ยก่อนมีโควิดมันก็มีปัญหาอื่นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับมันก็เอ๊ะมีส่วนตัวผมท่านผมคิดว่าอย่างร้านผมเองนะครับหมายความว่าอาจจะไม่ได้ขายของกินนะแต่ในช่วงแบบนี้อะไรที่เราเคย
อืม ครับ ครับ อืม
จะแก้ไขหรือทำอะไรเนี่ยเราก็ควรจะอาศัยช่วงนี้ปรับนะครับเยาวราชจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาแค่ของกินอย่างเดียวเช่น เราจะเข้าห้องน้ำกันที่ไหนเคยเป็นปัญหาไหมใช่ไหมครับอาหารเราสะอาดพอหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันก็มีปัญหาที่สะสมอยู่แล้วพอมาครั้งนี้มันก็มาซ้ำอีกที
อืม ครับ อืม อืม
นะครับ
ถ้าพูดกันแบบชาวบ้านคุยกันนะเจ
ครับ
คือคุยกันไหมว่ามันมีโอกาสที่มันจะกลับมาเจออะไรกันแบบนี้อีกหรือว่ามีเพื่อนมีใครคุยกับเจกบ้างไหมว่าเฮ้ยถ้ามันกลับมาอีกเราจะยังไงดีจะปรับตัวกันยังไงหรือบางคนมีแบบเฮ้ยถ้ามาอย่างเพื่อนผมบางคนเนี่ยถ้ารอบนี้ถึงขนาดต้องล็อกหมดหรือว่าต้องแบบ
เลิก
เลิกอะไรอย่างเงี้ยมีเสียงสะท้อนเหล่านี้ผ่านมาทางเจกบ้างไหมว่าเขา
เลิก มีครับมีแต่ผมมองประเด็นว่าก็คือว่าเราไม่มีทิศทางมากกว่า
รู้สึกกันยังไงบ้าง อืม
เราจะแก้ยังไงเราจะไปถึงไหนเราจะถ้าเกิดมันรุนแรงกว่านี้เราจะทำยังไง
ครับ
บางครั้งนะครับ สิ่งที่เราไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าถ้าเราเตรียมตัวหรือเราแบบมีทิศทางให้เราเห็นว่าโอเคถ้ามันหนักกว่านี้มันติดกันมากกว่านี้
อืม อืม
เราจะหยุดนะเราจะลดเวลาลงหรือจะทำยังไงใช่ไหมครับแต่เมื่อมันดีขึ้นก็ต้องบอกเหมือนกันว่าถ้ามันดีขึ้นมาเนี่ยควรจะปรับตัวแค่ไหนยังไงใช่ไหมครับแต่นี่มันเหมือนกับมันไม่ได้มีทิศทางกำหนดมาให้เราชัดเจนว่าเอ้ยเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับ
อืม อืม ครับ ช่วงพีคที่มันคึกคักมากๆอะเจกบรรยากาศมันเป็นไงตอนนั้นหลังจากคุมโลกได้แล้วมันกลับ
เรียกว่ามันถึงพีคของมันจริงๆเพราะว่าการท่องเที่ยวดีมากใช่ไหมครับคนจีนเห็นที่เนี่ยเป็นไชน่าทาวน์
อืม ครับ
เข้ามากันแบบเต็มที่ซึ่งจริงๆก่อนหน้าที่คนจีนจะมาต้องบอกก่อนว่าจริงๆเรามีนักท่องเที่ยวของฮ่องกงหรือว่าสิงคโปร์ในอาเซียนเนี่ยมาที่เยาวราชอยู่แล้วสังเกตได้จากร้านขายของหลายๆอย่างนะครับ
ครับ อืม
แต่ที่มาพีคซ้ำสูงสุดเนี่ยก็คือการมาของรถไฟฟ้า
อืม
นะครับอาหารต่างๆในเยาวราชเนี่ยแทบจะเปลี่ยนกันหมดเลยรูปแบบก็เปลี่ยนใช่ไหมครับมีอาหารบางอย่างพูดตรงๆว่าผมยังไม่ได้ทานเลยนะเพราะว่าบางทีไม่ใช่แบบของเราละใช่ไหมครับหรือว่าร้านใหม่ๆเข้ามาอันนี้ผมไม่ปฏิเสธเพราะถือว่ามันเป็นตามยุคไป
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่า น่าเป็นห่วงเพราะว่าเข้ามาได้บางครั้งไม่ถึงครึ่งปีเลย
อืม
ใช่ไหมครับโควิดก็เข้ามาละใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวก็หาย ยังโชคดีที่ว่าเราช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การติดเชื้อถ้ามันไม่มากนักเนี่ยคนพอจะฟื้นตัวเนี่ยก็นึกขึ้นว่าจะไปไหนดีนะ
ครับ
ก็จะมาในที่ใกล้ๆบริเวณแถวเนี้ยครับจะเป็นจุดที่คนมาเดินเยอะมากมาเดินกินข้าวที่เยาวราชมาเดินเที่ยวตลาดน้อยอะไรพวกนี้นะ
อืม อืม ครับใช่ใช่
คนน่ะก็จะคึกคักเพราะว่ามันเป็นการเดินทางใกล้ๆ
อืม
ใช่ไหมครับ
เจกตั้งแต่เจกเกิดและโตมาที่เยาวราชเนี่ย โควิดเนี่ยทำให้บรรยากาศเยาวราชเนี่ยที่สุดในชีวิตไหมหมายถึงมันเปลี่ยนไป
ต้องบอกว่าเราเรียนตอนเด็กๆเราเรียนหนังสือเนี่ยในช่วงโตเนี่ยเราพูดถึงเรื่องโรคระบาดนะครับ
ครับ
จะเป็นกาฬโรคในยุโรปเป็นอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราได้แต่ฟัง
อืมอืม
เราไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องบอกว่ามาคนนี้ชีวิตก็59จะ60แล้วนะ
ครับ
เพิ่งเจอครั้งนี้ครั้งแรกนะครับไม่เคยเจออะไรที่หนักหนาสาหัสแบบนี้มาก่อนนะครับ
ก็ตั้งแต่แบบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เห็นเยาวราชคึกคักมาโดยตลอดหรือเห็นความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด
เราเห็นตั้งแต่มันเงียบๆด้วยซ้ำนะครับ
เออ จนกระทั่งมันแบบ
แล้วก็กลับมาบ
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวูสำคัญอืม
มนะครับเต็มที่เลยแล้วก็กลับมันไม่เคยเห็นบูมไม่เคยบูมเท่านี้ด้วยเพราะว่าอย่างรถไฟฟ้าเราก็คุยกันคิดว่ามันจะมีปัญหา
อืม อืม
ก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนเยาวราชขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืมรถไฟฟ้ามาถึงเป็นไงบ้างเจ๊
อ่า
รถใต้ดินเนี่ย
รถใต้ดินเปลี่ยนหมดเลยครับจริงๆแล้วตอนที่เราสู้กันตั้งแต่ที่กำลังสร้าง
เปลี่ยนยังไงครับ อืม
ใช่ไหมครับบอกว่ามันมาแล้วเมืองจะเปลี่ยนแค่ไหนยังไง
อืม
คนจะอยู่ได้ไหมยังคุยกันขำๆว่ามันไม่ต้องรอมันสร้างเสร็จหรอกแค่มันมาเนี่ย หลายส่วนก็เสียหายละหลายที่ก็เลิกกิจการละเพราะว่าการขุดการกั้นเราปิดถนนอยู่4-5
ครับ อืม
ปี
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เงียบอยู่ละพอมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาโอ้มันก็มหัศจรรย์เลย
อืม อืม
คนเดินกันแบบบางซอยต้องปิดเลยใช่ไหมครับซอยที่เงียบๆเนี่ยกลายเป็นมีร้านอาหารเข้ามาเปิดเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ อืม
อันนี้มันเป็นบูมชนิดที่ว่าช่วงพีคๆของรถไฟฟ้าเปิดใหม่ๆนะ คุณมาเยาวราชสัก5 โมงเย็นบางร้านขายหมดละ
อืมอืม
นะครับหรืออาหารช่วงกลางวันเนี่ยคุณไม่ได้กินละ
ครับ
ขายกันหมดเกลี้ยงละใช่ไหมครับอันนั้นยังแบบ ยังคุยกันว่ามันน่าจะให้ข้อมูลเยอะขึ้นนะ
อืม
คนมาอย่างผมเนี่ยผมชอบเน้นการให้ความรู้แบบว่า
ครับ
มันน่าจะบอกว่าเยาวราชมีอะไรมากกว่านี้อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่ทันจะได้ทำอะไรมากมาย
อืมอืม ครับ
นะครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าให้เจกพูดถึงมาตรการรัฐหรือว่าสิ่งที่คนเยาวราชอยากได้ในรอบใหม่นี้เลยถ้ามองเรื่องเดิมที่มันเคยไม่มีความชัดเจนหรือว่าเกิดวิธีการรับมือที่ผ่านมาถ้ารอบใหม่เนี่ยเจกคิดว่ามันควรจะยังไงแบบไหนถ้าให้บอกกับคนที่เขามี หน้าที่รับผิดชอบในวันนี้
ผมอยากให้มีกำหนดชัดเจน
อืม
นะครับความชัดเจนนั่นแหละถ้าสมมุติเนี่ยจะบอกเราได้ไหมว่า เราทดลองกันแบบนี้14 วัน15 วันใช่ไหมครับหรือเดือนหนึ่ง
อืม
ลอง15 วันดูได้ไหมใช่ไหมครับเหมือนเป็นระยะระยะที่เขาชอบประกาศนั่นแหละครับ
อืม ครับ
แต่กับรับมาตรการพวกนี้แต่ภายใต้เงื่อนไขแบบไหนคุณบอกเรามาด้วยใช่ไหมครับเราจะได้เตรียมตัวได้เอาโอเคถ้าคนมันลดลงนะเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันแต่ถ้าคนตัวเลขขึ้นแบบนี้คุณไม่ต้องบอกเราหรอกเราก็รู้ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะทำเหมือนกันแต่ถ้ามันลงถึงจุดไหนใช่ไหมครับที่เราจะมีการผ่อนคลาย
อืม ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับอะไรเป็นปัจจัยของการผ่อนคลายอะไรเป็นปัจจัยของการที่จะ เข้มข้นขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
อันเนี้ยน่าจะบอก
ครับ
ใช่ไหมครับนะประมาณนี้
โอเคครับก็ขอบคุณเจกสมชัยมากครับรอบนี้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราคุยกับอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังจะมาสับที่กันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ โอเคครับผมขออนุญาต
<laughs> เดี๋ยวกำลังจะมาสับที่กันนะครับ
นะครับ ครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเจกสมชัยนะครับเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งที่จะมาคุยกับเรานะครับจะเป็นเจ้าของร้านที่ผมนั่งอยู่เวลานี้นะครับเป็นผู้ประกอบการในย่านเยาวราชนะครับเมื่อกี้เราคุยกับเจกสมชัยไปถึงชีวิตแล้วก็บรรยากาศของเยาวราชที่เกิดและเติบโตมาที่นี่มองความเปลี่ยนแปลงมีโรคระบาดเข้ามาเป็นแบบไหนยังไงนะครับเวลานี้ข้างๆผมนะครับผมอยู่กับคุณจงรักกิตติวรการนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จงรักครับเมื่อกี้เรียกเจกกันคราวนี้ขออนุญาตเรียกพี่นะครับอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านอะไรครับที่อยู่ที่นี่
ผมขาย
เล่าได้เลยครับ
น้ำชาครับเป็นร้านน้ำชาร้านหนึ่งในเยาวราชครับ
ครับ แล้วที่ผ่านมารอบที่แล้วกับรอบนี้ฉายภาพนิดนึงครับว่าเจออะไรยังไงมาบ้างหนักหนาสาหัสขนาดไหนบ้างครับพี่
ต้องเล่า background นิดหนึ่ง
ครับผม
คือร้านผมเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้นี่ลูกค้าหลักต้องบอกว่า ลูกค้ากลุ่มหลักของผมเป็นลูกค้าต่างชาติ
อืม
สักรายได้สัก ลูกค้าประมาณ 70% เนี่ยมาจากต่างชาติ
พูดว่าทัวร์จีนแบบนี้ได้ไหมครับคนจีนส่วนใหญ่
ไม่ใช่ฮะเป็นกลุ่มยุโรปอเมริกา
กลุ่มยุโรป ครับ
คราวนี้เนี่ยพอโควิดรอบที่แล้วเนี่ย ส่งผลให้เรื่องการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยมันชะงักไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
ครับผม
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแหละลูกค้าหลักเนี่ย ก็หายไป
ครับ
แล้วก็ เราก็มีการล็อกดาวน์นะครับ ปิดไปยาวๆประมาณสัก4เดือนได้มั้งครับ
อืม
หลังจากนั้นพอเริ่มผ่อนคลายเริ่มกลับมาทำธุรกิจได้ มันก็จะเริ่มสะสมลูกค้าใหม่ มันไปสู่ลูกค้ากลุ่มคนไทย
ครับ
พอกำลังจะดีขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
คง ซบอีกรอบหนึ่ง
คือหลังจากควบคุมโรคได้รอบที่แล้วลูกค้าก็เริ่มกลับมาแล้วเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยเริ่มมานั่งเยอะขึ้นอ่ะพูดกันแบบตรงๆทีนี้พอเจอรอบนี้อีกมันหนักยังไงครับ
ครับ ครับ
ที่บอกว่ากำลังจะดีกำลังจะดีแล้วปรากฏว่าพอมาเจอระลอกใหม่อะไรมันทำให้ มันไม่มีความชัดเจนในแง่ของการแก้ไขปัญหาไหมหรือว่ามองเห็นวิธีการแก้รอบใหม่ยังไงกับรอบเดิมที่ เป็นถ้าผมพูดนะอาจจะเป็นข้อสอบชุดเดิมของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ได้
เอา ในแง่ของร้านค้านะฮะ
ครับ
ถ้าปัญหาเนี่ยที่มันเกิดจากโรคระบาดและอื่นๆผมว่าเราทำใจได้
อืม
มันเป็นเรื่องที่ ช่วยไม่ได้มันต้องยอมรับแล้วเราก็หาทางปรับตัวกันไป ส่วนเรื่องที่ไม่น่ายอมรับเลยเนี่ย คือเรื่องการบริหารจัดการของรัฐ
อืม
นะฮะ ถ้าต้องบอกว่าขอเรียนเป็นมุมมองส่วนตัวนะฮะ
ครับ
การจัดการในประเทศไทยเนี่ยรัฐพูดเสมอว่าการ์ดอย่าตก
อืม
คำถามคือว่า ในระหว่างที่ประชาชนตั้งการ์ด การตั้งการ์ดเหนื่อยนะฮะแล้วก็มีต้นทุน
ครับ
รัฐทำอะไร
อืม
ฉกฉวยประโยชน์หรือเปล่าคือคุณตั้งการ์ดไปสิผมจะรอกอบโกย
ครับ
หาฉกฉวยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในวิกฤตอันนี้
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่น่ารับได้
ครับ
แล้วก็การบริหารจัดการ ต่างๆต้องบอกว่าใช้ไม่ได้เลย
อืม
ดูเหมือนไร้ทิศทางแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อข้อมูลของรัฐแต่ละอย่าง ดูไม่น่าเชื่อ
หมายความว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาพยายามที่จะให้เราปฏิบัติเพื่อควบคุมโรคอย่างที่เราเห็นอยู่อย่าง3
ครับ
ทุ่มวันนี้เดี๋ยวต้องเทคเอา a y กันแล้วนั่งที่ร้านไม่ได้ผม
คำถามคือ
อืม
โควิดทำงานเป็นเวลาหรือเปล่า
อืม
นะฮะแล้วก็ มีผลงานมีการห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะฮะในร้านคำถามคือว่า
อืม
รัฐเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์
อืม
นะฮะ มีผลการศึกษารองรับไหมว่าแอลกอฮอล์การดื่มนะฮะสัมพันธ์กับการระบาดของโรค
อืม อืม เนี่ยคำถามแบบที่พี่จงรักถามแบบเนี้ยผมเจอบ่อยมากมันเกิดเป็นคำถามแบบ common sense เหมือนที่พี่จงรักอธิบายเมื่อกี้ว่า
ครับ
พอตอบคำถามแบบนี้ประชาชนไม่ได้มันก็เป็นความคาใจอยู่โดยตลอด แล้วก็กระทบไปถึงสิ่งที่เราเรียกว่าความเชื่อมั่นในฐานะผู้ที่รับผิดชอบกับสถานการณ์ถ้าถามพี่จงรักก็คือมาตรการทั้งหมดหรือสิ่งที่เรากำลังจะต้องปฏิบัติตามเวลาเนี้ยถามกลับไปที่ผู้ประกอบการมันมีความเชื่อมั่นมันมีความ เขาเรียกทำแล้วมันจะอย่างไรแบบไหน
ไม่มีเลย ไม่มีเลยฮะ คือ ถ้ามันมีความเชื่อมั่นเนี่ยแปลว่าแผนจะต้องชัดเจนนะฮะ
ครับ
กำหนดเป้าหมายได้ เห็น ผลลัพธ์ปลายอุโมงค์ เช่น สมมุตินะฮะถ้าเรามีแผนชุดหนึ่ง
ครับ
เราต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์วันนี้เป็นแบบนี้
อืม
มีแผนชุดหนึ่งเราจะทำแบบนี้นะฮะเราคาดหวังผลอะไรจากแผนชุดนี้
อืม
เสร็จแล้ว ในเวลาการดำเนินการเนี่ยตามแผนที่วางไว้
ครับ
มาดูกันว่าเราได้ผลอันนี้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเราเห็นการกระทำแบบเนี้ยเป็นขั้นขั้นขั้นดีขึ้นหรือเลวลงก็ตามนะฮะเราจะรู้ว่าการทำงานมันได้ผลไหม
อืม
ต้องถามว่าเราเห็นการทำงานลักษณะนี้จากรัฐบาลชุดนี้ไหม
อืม ก็แสดงว่าผู้ประกอบการความเชื่อมั่นกับมาตรการ อาจคือผมพยายามถามพี่จงรักในมุมว่าสมมติมาตรการที่เรามองเห็นเนี่ยมันคุมโรค แล้วมาตรการเรื่องอื่นเศรษฐกิจหรือมาตรการเหล่านี้มันทำให้เรามั่นใจว่ามันจะทำให้วิกฤตหรือความหวังของเรา มีไหมพี่หรือว่ามันไม่ชัดอยู่ดี
ผมว่าไม่มีเลย สิ่งที่เราต้องพร้อมทำนะฮะคือพร้อม สู้ด้วยตัวเราเอง
อืม
ณวันนี้นะฮะผมว่าโจทย์ ทางธุรกิจไม่ใช่ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่แล้วเราสามารถกลับไปดำเนินกิจกรรมตามปกติก่อนหน้านี้เมื่อไหร่
ครับ
ณวันนี้เราต้องบอกว่าเราคงจะต้องคิดว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้ามันเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
และอาจจะเลวร้ายลงอีกนะฮะ
ครับ
ในทางธุรกิจเราจะทำอย่างไร
อืม ทิศทางมันไม่ชัดถูกไหม
ไม่ฮะเรา ต้องบอกว่าเราอย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลเลยต้องถามว่าเราจะต้องตอบกัน ภายในของพวกเราเองนะฮะว่าเราจะปรับตัวกันอย่างไรมากกว่า
อืม หมายความว่าสมการของการแก้ไขปัญหาเนี่ย
เอารัฐบาลออกไปได้เลยฮะ ถ้าไม่เป็นตัวถ่วงนะฮะ
ครับ
สิ่งที่เจอมักจะเป็นตัวถ่วงซะมากกว่า
ทีนี้
ต้องบอกว่าในธุรกิจร้านอาหารที่ผ่านมาเนี่ยการปิดไปครั้งแรก
ครับอืม
มีร้านจำนวนมากนะฮะที่ปิดไปแล้วไม่สามารถเปิดตัวขึ้นมาได้
อืม
พังไปเท่าไหร่
ครับ
โรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวที่ต่อเนื่องนะฮะ
อืม
ครั้งที่แล้วมีหลายโรงแรมเลยที่ปิดไปยาวๆคนตกงานเท่าไหร่
อืม
แล้วจะทำอย่างไร สิ่งที่รัฐบาล ไม่ต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะฮะเพราะพูดทีไรเนี่ยก็จะบอกว่าคนไม่พอเงินไม่พอไอ้นู่นก็ไม่พอนี่ก็ไม่พอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นข้อแก้ตัวที่ยุนไม่อยากทำทั้งนั้น สิ่งที่ทำได้ง่ายๆให้ความชัดเจนว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไรแน่เช่นธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ อืม
นะฮะ เราเป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจหลักอันหนึ่งที่นำรายได้เม็ดเงินเข้าประเทศเยอะ เรายังอยากจะเป็นประเทศ ที่ใช้การท่องเที่ยวเป็นการนำเม็ดเงินเข้าประเทศไหม
อืม
นะฮะ ถ้ารัฐบาลบอกว่าไม่ คนที่ทำธุรกิจมาเขาก็จะได้รู้ตัวว่าทิศทางต่อไปในอนาคตเนี่ย เขาควรจะทำอย่างไรคงจะหวังกลับไปทำธุรกิจแบบเดิมไม่ได้ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลบอกว่าเอ๊ะเรายังจะลุยต่อนะฮะยังจะหวังว่าจะทำงานท่องเที่ยวต่อ รัฐบาลต้องบอกได้ว่า จะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่เป็นอยู่และสิ่งที่รัฐบาลบอกควรจะต้องชัดเจนและ มองเห็นความหวังได้ว่าทำตามเนี่ยมันจะรอด
แสดงว่า
ความเชื่อมั่นมันจะกลับมาเองนะฮะจากสิ่ง ที่รัฐบาลให้คำสัญญาอื่นๆซึ่งที่ผ่านมานะฮะมันมีแต่ความคลุมเครือแล้วก็สัญญาลมปากแล้วก็ คำโกหกตอแหล
ถ้ามองว่า ในมิติของโรคอะครับพี่จงรักมันก็เป็นธรรมดาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่กลับมาอย่างไรหรือว่า มองมิติอีกมิติหนึ่งอีกเหมือนกันเทียบกันอืม
เอาขอ ในเรื่องโรคนะฮะ
อืม
เราขอความจริงฮะ
อืม
สิ่งที่รัฐบาลบอกเสมอนะฮะอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกไอ้ที่จะตื่นตระหนกที่สุดเนี่ย
บ่อนหรือโกดังอย่างเงี้ย ครับ
ก็เพราะรัฐบาลเนี่ยแหละไม่ยอมบอกความจริง
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
รัฐบาลพยายามพูดปลอบใจตัวเองตลอดเวลานะฮะ ว่าเราพร้อม ไอ้พร้อมเนี่ยในวงเล็บพร้อมที่จะให้ประชาชนแต่ละคนช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม หนึ่งคือความจริง
ครับ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง รัฐบาลบอกวัคซีนกำลังจะมาแล้วพยายามที่จะทำให้เรามีความหวังอยู่เหมือนกันว่าถ้าวัคซีนมามันคุมโรคได้สถานการณ์มันน่าจะกลับมาปกติ
วัคซีนนะฮะ พูดในเชิงการแพทย์ เพิ่ง ประดิษฐ์สำเร็จออกมาการประเมินผลนะฮะ
อืม
มันมีทั้ง ประสิทธิภาพหมายความว่ามันสามารถป้องกันโรคได้กับอีกด้านหนึ่งความปลอดภัย
อืม
ตัวนี้นะฮะเรารู้จักมันน้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเรายังบอกไม่ได้ทั้งคู่เลยว่า
อืม
พิษจากการใช้ กับประสิทธิภาพจากการใช้เป็นยังไง ยาโดยทั่วไปเนี่ยเราใช้เวลาทำความรู้จักมันจนเรารู้จักมันดีเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย 10-15 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้น วัคซีนเนี่ยดูเหมือนเป็นความหวังนะฮะ แต่มี ความมั่นคงแน่นอนแค่ไหนเราตอบไม่ได้
อืม
โดยเฉพาะ mRNA วัคซีนเนี่ยเราไม่เคยใช้มาก่อน เป็นครั้งแรกที่เราทดลองใช้
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่รู้
งั้นถามพี่จงรักสมมุติว่าสมการเนี้ยพี่จงรักบอกรัฐบาลเนี่ยแทบจะ ไม่ต้องอยู่ในสมการเลย ประชาชนต้องพึ่งตัวเองหรือวิธีการในการที่ต้องหา solution ในการจัดการตนเอง ในมุมผู้ประกอบการคำแนะนำจากพี่จงรักหรือว่าที่เรามองภาพในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ยมันควรจะยังไงพี่ช่วยกันยังไงดีบอกเขายังไงดีแชร์ประสบการณ์หน่อย จะผ่านวิกฤตมันยังไงหรือเราจะไปยังไงกันดี
ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าเราอยู่ในกลุ่ม ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเราก็มี เป้าหมายในการทำธุรกิจแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ของเราเราเน้นที่จะสร้างอาหารและเครื่องดื่มที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งไม่ได้ทำลงไปถึงในระดับแมสและเน้นราคาถูกขนาดนั้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเองอาจจะต้อง แพ็กกันเป็นทีมนะฮะ เพื่อช่วยการขายซึ่งกันและกันคือหมายความว่าผมขายสินค้า A คุณขายสินค้า
ครับ
B
อืม
แต่เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะเพราะฉะนั้นลูกค้า ที่อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยมีแนวโน้มว่าเป็นลูกค้าผมก็เป็นลูกค้าคุณ นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาทางแพ็กกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลลูกค้าแนะนำสินค้าซึ่งกันและกันต่อไป
อืม
ทำให้ได้ พันธมิตร ในการทำธุรกิจ
ครับ
มากขึ้น
ก็คือตอนที่เริ่ม กลับมาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าที่เป็นกลุ่มต่างชาติผมก็เข้าใจว่าก็น่าจะยังไม่เยอะเนาะเพราะว่ายังปิดประเทศอยู่
ครับ ครับ
ตอนนั้นแชร์นิดนึงครับพี่จงรักปรับตัวยังไงครับหมายถึงว่าตอนแรกที่เราคุยกันกลุ่มลูกค้าหลักเกือบ 70%เนี่ยเป็นต่างชาติหมดเลยทีนี้พอเข้ามาไม่ได้ตอนนั้นพี่จงรักปรับตัวไงครับ
ครับ เราคงต้องในช่วงที่เราถูกล็อกดาวน์นะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าสินค้าหลักของผมเนี่ยผมทำขายชา
อืม
เนื่องจากเราเป็นคาเฟ่ชาเนี่ยเพราะฉะนั้นการนั่งที่ร้านนี่แทบเป็นไปไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเราต้องสร้างสินค้ารายใหม่
อืม
เราหันมาทำขนม ทำอาหารที่จะขายทาง
ครับ
Delivery Take Away ออนไลน์
อื ม ครับ
สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดการปรับตัวในครั้งที่ผ่านมาจริงๆ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ไม่อยากทำให้นั่นเป็นเรื่องเป็นราวครับเพราะเรา มีธุรกิจหลักคือเราต้องการขายชา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีทางเลือกเราก็คงจะต้องปรับตัวในลักษณะแบบนั้น
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับพอเราปรับไปทำเรื่องอาหารไปทำเรื่องที่ไม่ใช่ ชาที่เป็นหลัก
มัน ขายได้เล็กๆน้อยๆฮะอย่างน้อยทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ตัดเงินเดือนพนักงานหรือลดจำนวนพนักงานออกไป
อืม
ให้มันมีรายได้เข้ามาพยุงร้านให้พออยู่รอดไปได้
ครับแล้วพอกลับมานั่งได้นี่ลูกค้าคนไทยหรือว่าลูกค้าเข้ากลับมา
ลูกค้าต่างชาตินี่มันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วอะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าคนไทยซึ่งก็มีลักษณะ การบริโภคการใช้บริการเรา
อืม
ในมุมมองที่ต่างกันกับลูกค้าต่างชาติ
อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวพอสมควรเหมือนกันในแง่ของในเชิงธุรกิจ
ครับมันก็ต้องใช้เวลาเขย่า
อืม
กับลูกค้ากลุ่มนี้ใหม่
มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนผู้ประกอบการอะไรในเยาวราชมองภาพเยาวราชช่วงที่กลับมาเริ่มทำธุรกิจได้ปกติแล้วก็พอมาถึงจุดนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับพี่จงรัก
ตอนนี้ต้องแทบ จะบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะฮะถ้าถึงขนาดที่พวกเราจะต้องหยุด กันยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งต้องถามว่า มันมีกำลังนะฮะที่จะ หยุด ไปได้นานแค่ไหน
อืม
การหยุดเนี่ยรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันไม่ใช่หยุดโดยไม่มีรายจ่าย คนหยุดธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดไม่ต้องกินข้าว พวกนี้เป็นรายจ่ายแล้วก็เป็นโจทย์ของเราที่เราต้องคิดว่าจะทำยังไงต่อ
แสดงว่ามีหลายร้านที่ก็ต้องเลิกจ้างพนักงานกันเยอะเหมือนกันหรือบางร้านก็ต้องปิดไปเลย
ครับหรือไม่ก็ ตัดเงินเดือนพนักงานตั้งแต่ 20% ไปถึง 40%
อืม โอเคครับพี่จงรักสุดท้ายอยากให้ฝากถึง ผู้ที่เขาต้องรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้โอเคยังไงก็ยังต้องเป็นรัฐบาลอยู่เป็นหลักแน่นอนกับ2ก็คือฝากถึงประชาชนด้วยกันหน่อยครับว่าจะมีกำลังใจจะหา
ในแง่สื่อนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า เราหมดหวังที่จะสื่อสารอะไรกับรัฐบาลแล้วล่ะ เราสื่อสารกับประชาชนด้วยกันเองดีกว่าเราคงจะต้องหาทางเกาะกลุ่มจัดตั้งนะฮะเป็นกลุ่มประชาชนเพื่อช่วยเหลือการแก้สถานการณ์โควิดซึ่งกันและกัน
ครับ
อย่างใดทางใดทางหนึ่งนะฮะ
ถ้าเป็นธุรกิจก็แพ็กกันแบบที่พี่จงรักพูดก่อนหน้านี้ว่าหากลุ่มหาก้อนกันเข้ามา
มันทั้งด้านธุรกิจเนี่ยมันเกิดของมันเองอยู่แล้ว
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งนะฮะเรื่อง การบริหารจัดการที่รัฐควรจะทำแต่รัฐไม่ทำเนี่ยผมว่าประชาชนต้องเกิด
อืม
การ self organization จัดกันเองขึ้นมา
อืม
ไม่งั้นเราคงลำบากหนักแน่
เหมือนหลายคนพูดตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปก่อนในยุคนี้
ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณพี่จงรักมากครับช่วงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ผมแล้วก็ทีมงานเดี๋ยวเราออกไปสำรวจเยาวราชแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พูดคุยกันผมรีแคปให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆคุยกับพี่สมชัยที่เกิดและโตอยู่ที่นี่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเยาวราช
ครับขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าจุดพีคก็ผ่านมาแล้วในเชิงธุรกิจผู้คนจุดพีคที่เปลี่ยนชีวิตก็คือโควิดคุยกับผู้ประกอบการอย่างพี่จงรักเองก็พยายามปรับตัวปรับแล้วปรับอีกสมการการแก้ไขปัญหากลายเป็นว่ารัฐนั้นน่าจะถูกเอาออกไป <laughs> กลายเป็นประชาชนอาจจะต้องพึ่งตนเองจับมือเกาะกลุ่มแล้วก็พยายามที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับก็เป็นการสำรวจ2ด้านครับที่เยาวราชวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับ